คลิปวิดีโอนี้นะครับอัปเดตก่อนส่งมอบต้องพูดเสียงนุ่มๆหน่อยนะฮะ Mazda 2 Signature ในทรง4ประตูกับสีแดง Soul Red Crystal ใส่ชุดแต่ง X-Theme ภายในติดไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Light เสาประตูดำเงารับกับฟิล์มสีดำไปดูคลิปวิดีโอนี้พร้อมกันนะครับหล่อมากไป มาครับทุกคนฮะ คลิปนี้นะครับผม ไม่อยากพูดเยอะจริงๆนะฮะผมอยากให้ทุกคนเห็นด้วยสายตาตัวเองนะฮะ สำหรับสีแดง Soul Red Crystal นะครับเดี๋ยวผมจะไม่ตัดภาพเป็น insert ไปมานะ อยากให้เห็นมากๆเลยนะครับ โหสีแดง หล่อแล้วก็ลงตัวมากนะครับสำหรับชุดแต่ง ทรง RS นะครับติดลิ้นแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูหลายๆมุม ระบบความปลอดภัยต่างๆราคา ผมทำคลิปไว้หลายคลิปมากนะครับ ดูผลงานของผม เดี๋ยวซูมมุมประมาณนี้ แสงมันได้ไหมอ่ะ นี่ ดูการสะท้อนนะฮะ เดี๋ยวเหลือเก็บงานขัดเคลือบอีกนิดนึงนะ นี่ขนาดยังไม่ได้แบบฟูลรีวิวนะครับดูเสาดำเงา รอยต่อของแสงนะครับ จะถูกเรียบเรียง แบบนี้เลย ฉ่ำมาก สวยแบบตะโกนนะฮะ ดูมุมด้านข้างนะครับ ดูติดลิ้น ชายล่างด้านซ้ายขวานิดหน่อยนะครับ ชุดแต่ง X-Theme RS โชว์ดีไซน์ปลายท่อคู่แบบเรียบๆยังมีความโค้งมนของชุดแต่งรับกันกับโคโดดีไซน์นะฮะ ดูครับทุกคน รถใหม่มันต้องแบบนี้ ป้ายแดงมันต้องแบบนี้ฮะ แดงแก้วที่เขาว่า คือแดงแบบนี้นี่เองนะครับ และภูมิใจภายในมากนะครับ ผมไปดู ไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Light ผมชอบสีม่วงนะ เพราะว่ามัน match เข้ากันกับสีแดงจริงๆมันเปลี่ยนสีเป็น RGB ได้นะครับ รับกับฟิล์ม ผมชอบฟิล์มสเปคนี้มากนะฮะฟิล์มมันออกเขียวๆเวลาโดนแดดนิดนึง เห็นไหม แล้วดูความเข้มฟิล์ม บานหน้า 40 รอบคันเป็น 60 นะฮะ